สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามารับชมอะไรกันเพิ่มดีกว่า ก่อนจะไปรับชมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพูดถึงเกี่ยวกับ ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมครับ วิธีการคำนวณมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ในการ คำนวณความยาวของรูปสามเหลี่ยม ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม เราก็แค่นำความยาวของด้านทุกด้านมารวมกันมันมี3ด้านใช่ไหมครับ แล้วก็รวม แล้วก็เอาผลรวมของทั้ง3ด้านนะครับ มารวมกัน เราก็จะได้เป็นความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จากภาพเนี่ย ถ้าแค่จะลองหาความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยม ABC ทำยังไง ก็ไม่มีอะไรมากเลยก็เนี่ย เราเอาความยาวรอบรูปเป็นเท่าไหร่ครับ ความยาวรอบรูปเราก็คำนวณได้จากอะไร เราก็เอา6บวก8บวก9ได้เป็น23โอเค แต่ถ้าเกิดสมมติเขาไม่ระบุหน่วยเนี่ยเวลาตอบนะความยาวรอบรูปให้ตอบหน่วยเป็นคำว่าหน่วยเลยครับนี้อ่ะ ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม ABC ก็จะเป็น23หน่วยนั่นเองครับ อันที่2ครับหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม DEF ก็เป็นเท่าไหร่ เขากำหนดรูปแบบนี้มาให้เราก็ ไม่มีอะไรมากครับเราบวกกันเลยครับ ความยาวรอบรูปก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ5บวก12บวก13ได้เป็น30หน่วยนั่นเองครับ เห็นใช่ไหมครับว่าไม่ยากเลย ทีนี้ถ้าไม่ให้รูปมามันทำได้ไหมก็ยังทำได้อยู่ครับเราต้องอาศัยการตีความและนึกภาพเอาครับได้อยู่อันนี้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มีความยาวด้านละ 2.5 เซนติเมตร ความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นเท่าไหร่ เราบอกได้เลยว่า ความยาวรอบรูปของมันน่ะ สามเหลี่ยมด้านเท่าความยาวรอบรูปมัน เป็นยังไง ก็คือด้านทั้งสามด้านมันเท่ากันถูกไหม เพราะฉะนั้นเราเอา3คูณความยาวด้านก็ยังได้เลย รอบรูปก็เป็น3คูณกับ 2.5 ได้เป็น 7.5 หน่วยเป็นเท่าไหร่ดูตามโจทย์นะครับ เซนติเมตรนั่นเองครับ อันที่4สามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ20เซนติเมตรและฐานยาว24เซนติเมตร เขาต้องการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้เป็นเท่าไหร่ เราก็คำนวณได้ไม่ยากครับ เพราะเขาบอกมาด้านคู่ที่เท่ากันแล้ว ยาวด้านละ20มีด้านละ20อยู่2ด้าน แล้วก็มีฐานยาว24เซนติเมตร เราก็คำนวณได้เลยครับ ความยาวรอบรูปเป็น 20 คูณกับ 2 บวกกับ 24 อันนี้จะได้เป็น 40 บวก 24 ได้เป็น 64 หน่วยเป็นเท่าไหร่ครับ หน่วยเป็นเซนติเมตร เราได้ว่าความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้เป็น 64 เซนติเมตรครับ ทีนี้มันจะคำนวณก็จะย้อนกลับได้ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมีความยาวรอบรูป 78 เซนติเมตร ความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านี้เป็นเท่าไหร่คำนวณไม่ยากครับลองดู เราบอกว่า สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ย ยาวด้านละเท่าไหร่ มันความยาวรอบรูปมันเป็น 78 เซนติเมตรถูกไหม แต่ว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือด้านมันยาวเท่ากันทั้ง 3 ด้าน เพราะฉะนั้น เราก็แค่เอา 78 เนี่ย ไปหารด้วย 3 ไปผมขอเขียนเป็น 78 ส่วน 3 นะครับ มันจะได้เป็น 26 หน่วยเป็นเท่าไหร่เซนติเมตร ที่ 6สามเหลี่ยมหน้าจั่วมีความยาวรอบรูป 29 เซนติเมตร มีความยาวด้านประกอบมุมยอด 12 เซนติเมตร ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยจะยาวเท่าไหร่ วิธีคำนวณนะครับไม่ยากเลย เราก็ลองดูแบบนี้ครับ เราบอกว่า ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วยาวเท่าไหร่ เราก็แค่เอา 29 ตั้งแล้วก็ลบด้วยหักความยาวด้าน 2 ด้านออกไปก็เป็น 2 ด้านมีอะไรบ้างมี 12 กับ 12 ใช่ไหมนี่เขียนเป็น 12 คูณ 2 อันนี้ได้เป็น 29 ลบด้วย 24 ได้เป็น 5 หน่วยเป็นอะไรเซนติเมตร เราก็ได้แล้วความยาวฐานของมัน ความยาวฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยเป็น 5 เซนติเมตรนั่นเองครับ มาต่อนะ อีกตัวอย่างหนึ่งสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีความยาวรอบรูป 60 เซนติเมตร ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้ยาว 25 เซนติเมตร ความยาวด้านประกอบมุมยอดของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้ยาวเท่าไหร่ ด้านประกอบมุมยอดของมันอ่ะจะยาวเท่ากันพอพูดถึงแบบนี้ จะบอกว่า ด้านประกอบมุมยอดยาวเท่าไหร่ เราเอา 60 ลบด้วย 25 ก่อน แล้วก็ด้านประกอบมุมยอดเนี่ยมันเป็น2ด้านถูกไหม เพราะฉะนั้นเราเอาและ2ด้านที่ว่าเนี่ยยาวเท่ากันเพราะฉะนั้น มันเหลือเท่าไหร่ให้เอา2ไปหารแต่ผมขอเขียนเป็นส่วน2แบบนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็น เศษ35ส่วน2หรือก็คือ 17.5 หน่วยเป็นอะไร เซนติเมตร ทีนี้เราก็กล่าวได้ว่าด้านประกอบมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วอันเนี้ย ยาว 17.5 เซนติเมตรนั่นเองครับ ไม่ยากเลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ลองกลับไปทบทวนกันนะแล้วก็ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ